ให้เสียงพากย์โดย Kineki ยินดีด้วยครับ คุณถูกรางวัลที่สี่นะครับ ฮะ จริงดิ
A few moments later.
กลับมาแล้ว
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับกลับนะครับท่านเลยอน อ่าได้ตุ๊กตาฉลามตัวใหญ่เบิ่มมากเลย มันไม่ถูก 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 อะไรเนี่ย น่ากลัวชะมัด
มันพังไปแล้วสินะ ทำบ้าอะไรกันวะ
อ๋อ ความสัมพันธ์แบบลำดับชั้นอะไรสักอย่าง จะไฟกันแล้ว ห้ามอยู่บ้านนี้เด็ดขาด
อาวุธบนใบหน้าได้ตัดสินผลลัพธ์ของสงครามแย่งชิง เป็นผลลัพธ์ที่น่าวิตกจริงๆ
เอามันออกไป แล้วจะแปลงร่างทำไมเนี่ย
พวกนายเลิกเอะอะเสียงดังสักทีเถอะ
ฉลามสองตัวอยู่ด้วยกันไม่ได้ มีแค่ผมคนเดียวเท่านั้น มันก็เป็นแค่ตุ๊กตานะ เลิกโวยวายได้แล้ว
พวกแกอยากเสียงดังก็ไปดังข้างนอกไป มันรบกวนคนอื่นเขา
อ๋อโทษทีนะ
ขอโทษครับ
เฮ้ย ฉันเริ่มไม่ชินซะแล้วสิ